ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Revolution Mobile กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูแพ็กเกจหน้าเติมและเพชรเนี่ยเราควรที่จะต้องใช้ซื้ออะไรบ้างนะครับเพื่อให้เล่นช่วงแรกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ LDPLAYER เวอร์ชันที่แกร่งและแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ความเข้ากันได้และความเสถียรที่ดีที่สุดตอบโจทย์ทุกความต้องการในการเล่น เล่นเกมราบลื่นขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบาและทรงพลัง ลดการใช้ ซี พี ยู และหน่วยความจำ เล่นเกมได้ลื่นขึ้น Emulator ที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกม เหมือนเรามีมือถือเป็นร้อยเครื่อง สร้างได้หมดตามที่เราไหว ไม่ว่าจะเป็นสร้าง Emulator ใหม่ คัดลอก Emulator ก่อนหน้า ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ทำการกดสร้างและก็กดเริ่ม เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราสามารถตั้งค่าซอฟต์แวร์ จะเพิ่มขนาดหน้าจอให้มีความใหญ่มากยิ่งขึ้น แบบนี้ตั้งความแรงของ ซี พี ยู ก็ได้ จะใส่เป็น สี่ core แปด core หรือจะตั้งเอาเองก็ได้เหมือนกัน แรมก็ตั้งได้เช็คเช่นเดียวกันกับ ซี พี ยู เลยนะครับ หรือเราจะทำการตั้งค่าโมเดลก็ได้ ให้ผู้ผลิตเป็นแบบไหนรุ่นอะไร และก็อย่าลืมมาตั้งค่าเกม ให้ตามความเหมาะสมของเครื่องของเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่ง Emulator LDPLAYER เนี่ยก็จะมีข้อดีหลากหลายมากมาย ยกตัวอย่างนะครับกับระบบการ sync เข้ามาดูที่การประสานงาน เลือกในส่วนของ แอล ดี ที่เราเปิดไว้อยู่ และก็กดทำการ sync นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็แค่บังคับอันเดียว อันอื่นๆก็จะทำการตอบสนอง เวลาเราอยากเล่นหลายหน้าจอ อยากทำการ รี ไอ ดี ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็น สอง จอ สาม จอ หรือ สี่ จอ แบบนี้นะครับก็คลิกทีเดียวจบเลยเห็นไหม run ถึง สี่ จอ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยหา ไอ ดี ตามที่เพื่อนๆต้องการได้ง่ายมากขึ้นด้วย LDPLAYER สุดยอดโปรแกรมจำลอง Android ที่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน ฉะนั้นไม่ควรพลาดที่เพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลดมาใช้กันแล้วล่ะสำหรับเกมนี้นะครับแพ็กเกจเนี่ยเขาจะมีหลากหลายแพ็กเกจเลยนะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของการเติมเงินก่อน ค่าเงิน cash ของเขาจะเรียกเป็นหยก มีหยกแบบผูกแล้วก็หยกแบบไม่ผูก หยกแบบไม่ผูกจะเป็นสีทอง ซึ่งในส่วนนี้นะครับสามสิบห้า บาทจะได้อยู่ที่ หกสิบ หยก และถ้าเราเติมเงินครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้รับหยกฟ้าเพิ่มเติมหรือหยกล็อกนั่นเองนะครับผมแพ็กใหญ่สุดของเขาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับนอกเหนือไปกว่านั้นก็จะมีบัตรเดือน บัตรเดือนเนี่ยจะมีแบบ เจ็ด วัน สามสิบห้า บาท กับบัตรแบบเดือนทั่วไป บัตรเดือนแบบ เจ็ด วันจะเป็นบัตรทดลองนะครับบัตรเดือนทั่วไปก็จะเป็นบัตรเดือนนะครับผม <laughs> จริงๆก็จะมีในส่วนของบัตรล้ำค่าด้วยสำหรับบัตรเดือนแบบทั่วไปในการที่เราซื้อทันทีนะครับสองหนึ่งเก้าเนี่ยก็จะได้รับหยก สี่ร้อย และก็ทุกๆวันเราจะได้รับหยกล็อกนะครับอีก หนึ่งร้อย ด้วยกันเนาะและสิทธิพิเศษที่เราจะได้รับสิทธิซื้อส่วนลดร้านบางส่วนบวกหนึ่งนะครับแล้วก็สิทธิ์คืนชีพที่เดิมฟรีทุกครั้ง ห้า ส่วนถ้าเป็นบัตรล้ำค่าเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่สองเก้า ซื้อทันทีเราจะได้รับหยกเลยนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบ และทุกๆวันเราจะได้รับหยกแบบล็อกอีก สองร้อย ด้วยกันเนาะนอกจากนี้ก็จะมีขนมจีบนะครับจะบวกค่าแฟชั่นอยู่ที่ สิบถือว่าน่ารักอยู่นะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเกมนี้จะมี วี ไอ พี ยิ่ง วี ไอ พี สูงก็จะปลดล็อกสิทธิพิเศษเป็นพวกฟังก์ชันให้เพิ่มมากขึ้น อย่าง วี ไอ พี หนึ่งนะครับก็จะมีผู้ช่วยผจญภัยใหม่อัพโปรไฟล์ถ้าเป็นทองขาว ทองขาวเนี่ยจะใช้ค่าเติบโต ห้าร้อย ก็จะมีผู้ช่วยใหม่คืนชีพอัตโนมัติอัพโปรไฟล์มีทองขาว สาม อันนี้จะใช้ค่าเติบโตอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะอีกทั้งก็ยังมีของรางวัลโบนัสด้วยนะอยู่ที่ข้างล่างนะครับถ้าเป็น วี ไอ พี ห้า เนี่ยเราก็จะได้รับกระเป๋ากระต่ายที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ถ้าเราจัดไปจนถึงผนึก ไอ วี ก็จะได้รับเอลคัมภีร์ทันหนิงก็จะปลดล็อกแผง ตีหลอมแก่นวิญญาณ ล้านผนึกพูดถ้าไปให้สุดก็ต้องเป็นผนึก ไอ วี นะครับ อันนี้จะเด็ดมาก ในส่วนของการเติมเงินเนี่ยนอกเหนือไปกว่านั้นฮะก็จะมีพวกร้านค้าแพ็คโปรโมชั่นและโถงแนะนำแต่ก่อนที่เราจะมาตรงเนี้ยของที่คุ้มค่าเลยนะ จะอยู่ที่การเติมเงินครั้งแรกนะครับหรือแพ็กเกจการเติมเงิน เราก็จะได้รับชุดแฟชั่นแบบถาวร อาวุธทอง และก็เอลหายากนะครับรวมถึงใบเรียกกลับ อันนี้ไม่ว่าเราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับเราก็จะได้รับของพวกนี้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่เด้งมาเมื่อเราผ่านเงื่อนไขสำเร็จเลเวลถึงปลดล็อกเงื่อนไขลงด่านครั้งแรกอะไรประมาณนั้น ก็จะมีแพ็กเกจเด้งมาแพ็กเกจเนี่ยที่เขาจะมีเด้งนะครับมีทั้งซื้อด้วยหยกแบบล็อกหยกแบบด้วยเงินแบบไม่ล็อกนะครับหยกสีทอง ซึ่งของพวกนี้ถ้ามีงบเนี่ยถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับอ่ะถัดมานะครับในส่วนของร้านค้า ถ้าร้านค้าเนี่ยเขาจะมีโถงแนะนำอยู่ จะเป็นแพ็กเกจที่เราใช้บ่อย หรือเราจำเป็นต้องซื้อนะครับอย่างแพ็กเกจเลือกหลอมรวมเวลาเราซื้อมาปุ๊บเราก็จะได้รับแพ็คเลือกเป็นหินที่ช่วยในการหลอมอุปกรณ์ เกมนี้ต้องมีหลอมอุปกรณ์นะครับงั้นตัวละครจะไม่ค่อยเก่ง พลังจะไปช้าเนาะ แล้วก็มีหีบช่างเทพ มีหีบอัปเกรดนะครับ กล่องชดเชยอัญมณีใบรับรองบริจาค ต่อมามาดูที่แพ็คโปรโมชั่น แพ็คโปรโมชั่นเนี่ยจะมีแพ็กเกจเทศกาล ของพวกนี้ก็จะมาตามช่วงเทศกาลอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละอย่าง หรือแต่ละวัน แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มนะฮะ เพราะว่าอย่างแพ็กเกจเจ็ดร้อยหยกเราก็จะได้รับชุด costume แล้วนะแอปพลิคอนนะครับ หรืออย่างแพ็กเกจสามร้อยหยก เราจะได้รับผ้าชมพู เป็นแว่นสีชมพูแบบนี้บวกค่าแฟชั่นเนี่ยให้ถึงสิบมีตั๋วเลือกคืนนะครับอีกห้า เงินอีก ห้าสิบหมื่นเนาะ แล้วมีแพ็กเกจทุกวัน อันนี้เขาจะให้เราเติมทุกๆวันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนข้างล่างได้ อยู่ที่ว่าความต้องการด้านล่างเป็นแบบไหน เราอาจจะต้องการหินอัญมณี หรือต้องการแต้มกิลบริจาค แต้มบริจาคกิล หรือจะเป็นในส่วนของเศษผนึกช่องเทพอืม เลือกได้เลย แต่อันบนเนี่ยจะตายตัว พวกนี้ก็เลือกได้เหมือนกัน แพ็คแรก สามสิบห้า แพ็คสอง หกเก้า นะครับ ช่องเทพม่วง เลือกกับม้วนเวลา ส่วนแพ็คเก้าเก้านะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นหีบอัญมณีทอง ต่อมานะฮะ ช่องเทพม่วงแบบเลือกสองกล่อง แล้วก็เลือกแกนช่องเทพแบบเหล็กนะครับ เลือกเองได้ว่าเราจะเอาตรงไหน มีเหล็กแกน เสียงแกน กระจกแกน แล้วก็ชะตาแกน ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อทุกๆวันอยู่แล้ว เราก็ซื้อแบบมอบส่วนลดได้อีกนะครับ ซื้อแบบเจ็ดวันไปเลยก็ได้เหมือนกัน มาดูกันมานะครับ เขาจะมีแพ็คเติบโต มีทั้งซื้อด้วยหยกหยกแบบผูก แล้วก็เติมเงินต่อมานะครับ อันล่างเป็นแพ็คที่เราไต่หอ เมื่อเราไต่หอถึงเนี่ยเราก็สามารถซื้อแพ็คที่คุ้มที่สุดในเกมนี้ก็ได้ เพราะจะใช้หยกแบบล็อก แต่เราต้องผ่านหอสกายถึงชั้นที่เขากำหนดก่อนนะ ส่วนใหญ่การไต่หอถึงและซื้อแพ็กเกจจะคุ้มสุด อย่างนี้ครับ สิบ ใบอ่ะ พร้อมเศษเอลระดับ เอส เอส อาร์ ช่องเทพม่วง หกเก้าเก้า เองนะ มีจนไปถึง เดี๋ยวผมขอดูก่อน ชั้นร้อยก็ยังมีอยู่ โอ้โห ชั้นร้อยนี่ได้ถึง ห้าสิบ ใบนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ ไม่ออกก็ไม่รู้จะว่าไงละ อ่า มีชั้น ร้อยยี่สิบ ชั้น ร้อยหกสิบ เศษ เอส เอส อาร์ ก็มี ใครอยากหาเศษอัปเกรด skill ของสุดท้ายจะอยู่ที่หอสกายชั้น สองร้อยสี่สิบ แพ็คพวกนี้คุ้มสุดๆ คุ้มตั้งแต่แพ็คแรกยันแพ็คสุดท้าย <laughs> หาหยกในเกมแล้วมาซื้อ แต่เราต้องไต่หอไปก่อน และต่อมาเทพซ่อน เทพซ่อนเนี่ยเราต้องมีตัวตามเงื่อนไขของเขาก่อน บูซี ไฮไลท์ก็จะสามารถซื้อได้โดยใช้หยกแบบเติม เอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อมานะครับ ร้านสีสัน ร้านสีสันเนี่ยมีของที่เราต้องซื้อหรือที่เขาแนะนำให้ซื้อ จะเป็นแพ็คเลือกหลอม จะอยู่ในส่วนของโถงแนะนำ แต่เวลานั้นเรามาดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เลย แมวนี้จะเป็นสัตว์ขี่ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะมีหลายสี และก็จะเป็นแพ็กเกจสัตว์ขี่ที่คุ้มที่สุดด้วยเช่นกันเนาะ แต่เขาก็จะมีช่วงเวลาและก็จำกัดจำนวนนะครับ มีแพ็กเกจเมฆร่ำรวย ในนี้ก็จะได้หยกผูกหรือหยกล็อก ถุงสมบัติมีค่าสุ่ม เวลากดใช้การันตีได้รับหยกล็อก กดใช้ได้ ห้า ครั้งด้วยกัน แต่ก็จะ refresh ทุกๆตีห้านะครับผม มีเศษผนึกเทพ มีกล่องชดเชย มีหีบช่องเทพสีทอง หีบช่องเทพสีทองนะครับ เหรียญบริจาค แล้วก็หีบไร้พ่ายตรงนี้ถ้าต้องซื้อจริงๆอ่ะมีแค่ซื้อ สาม อันบนนี้ก็พอแล้วนะครับ ที่เหลือแล้วแต่ว่าเราอยากจะดันพลังมากน้อยขนาดไหนอยากเร่งหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะจำกัดจำนวนการซื้ออยู่แล้ว ต่อมาฮะเขาก็จะมีอุปกรณ์ขายพวกหินอัปเกรดนะครับ แกนธาตุต่างๆ ที่บวกค่า status แล้วก็จะมีเอลเป็นใบเลือกกับม้วนเวลา มีของมีค่านะครับ มีคำสั่งฟ้ากล่องเงิน เวลาซื้อก็จะได้รับเงินมีลายแทง แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อ คูปองแต่งหน้านะครับคำสั่งปีศาจนี่ผมให้ดูคร่าวๆนะไอ้มีหมอนหมาด้วย <laughs> มีแต้มนะครับ อันนี้แต้มกิล เราก็มาซื้อเลือกเอา มีต่างหู ปีกหยกทอง แล้วก็ตัวผู้ช่วยน้อย อย่างที่เกิดเขาก็จะมาตามเงื่อนไขที่ปลดล็อก เป็นแพ็กเกจจำกัดเวลานะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราชอบแพ็กเกจไหน ยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย